อยากรวยกว่านี้ แต่ก็มีคนมาบอกว่า เฮ้ย จะเอาอะไรนักหนา ชีวิตน่ะ เงินน่ะตายไปก็เอาไปไม่ได้ รู้จักคำว่าพอเพียงบ้างสิ นี่เริ่มลังเลแล้วค่ะ อยากรวยขึ้นแต่รู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเองจะไม่เป็นคนพอเพียงหรือเปล่า ปอจะบอกแบบนี้นะคะว่า ความพอเพียงคือหมายถึง อย่าใช้เงินเกินตัวค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามหาเพิ่มนะคะ เห็นไหม คนละเรื่องกันนะคะ คุณพอเพียงพอใจ หมายถึงคุณมีอะไรอยู่ขณะนี้ ให้คุณพึงพอใจ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมันนะคะ อย่างเช่น มีน้ำใช้ มีไฟใช้ มีข้าวกิน อันนี้นะคะ รู้สึกว่าเราช่างโชคดีเหลือเกินนะคะ ที่มีไฟใช้ มีน้ำใช้ มีข้าวกิน แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ เงินที่ใช้เนี่ย เดือนชนเดือนนะคะ เดือนชนเดือนพอใจไหมแบบเนี้ย เชื่อว่าหลายคนไม่พอใจค่ะ ถ้าคุณไม่พอใจจุดนี้ คุณหาเพิ่มได้นะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ที่มีอยู่ คุณอย่าเพิ่งไปใช้มันเกินนะคะ นั่นคือความพอเพียง สิ่งไหนนะที่มีอยู่ให้คุณพอใจ แต่สิ่งไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องยอมจำนนนะคะ